ไก่ตัวนี้เป็นไก่ต่อไก่แจ้ครับไก่ตัวนี้ก็สวย เป็นพ่อพันธุ์ ไก่ตัวนี้ซื้อมา สองพัน บาทครับตัวนี้ ซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์เพราะว่ามันสวย จะให้ดูครับมันกำลังเดินครับ กำลังเดินโอ้สวยมากครับ ซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้ สองพัน อยู่ที่ สองพัน ครับ ก็มีตัวเมียอยู่อีกตัวหนึ่งอยู่ที่นี่ นะครับ ดูมันเดินสวยมากครับ มันจะอยู่กับตัวเมีย นี่ครับ มันเดินไปโน่นครับ มันกำลังเดินไปโน่นครับ มันกำลังที่จะไปตีตัวโน่น แต่ตัวเมียให้ดูครับตัวเมีย ตัวเมียเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับก็ กำลังที่จะไข่นะครับ ประมาณอีกสี่วันห้าวันก็ขายแล้ว ขาย ขายแต่ละครั้งเนี่ยก็จะประมาณ สิบ หรือว่าสิบสอง สิบสามหน่วยครับตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ ก็อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ ไก่ของผมก็เขาซื้อไปหมดแล้วครับ ซื้อไปหมดแล้วเหลือแค่สองตัวสามตัว เหลือแค่สองตัวสามตัวนะครับ ตัวนั้นก็ซื้อมานะครับซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์ เป็นไก่สายพันธุ์ดีก็เลยซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์ครับ อีกตัวเล็กๆอยู่ที่นั่นครับ ก็แค่นี้ครับขอบคุณทุกๆคนที่ รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ